ทานชาดกเรื่อง บัณฑิตผู้หยั่งรู้ สิทธชาดก ว่าด้วยการยั้งรู้อัธยาศัยใจคอผู้อื่น ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติกรุงพาราณสี ในสมัยนั้นพระองค์มีราชบัณฑิตสอนธรรมอยู่คนหนึ่ง วันหนึ่งที่ท่าน้ำอันเป็นที่ที่คนเลี้ยงม้า ได้พาม้าอาชาในยะมงคลอัศวราชของพระราชามาอาบน้ำอยู่เป็นประจำ อ้าว เป็นอะไรไป อยู่ทำไมล่ะ ไป ลงไปอาบน้ำให้สบายตัวซะ โอ้ย เป็นอะไรไปนี่ ทำไมไม่ยอมลงไปอาบน้ำกินน้ำ เอ้า ลงไปซะ โอ้ย ไปกราบทูลลาให้พระราชาทรงทราบดีกว่า รีบไปเถอะ ขืนชักช้ามีหวังเดือดร้อนแน่ ม้ามงคลนี้ เป็นที่โปรดปรานของพระราชา ทรงถนอมเหมือนแก้วตา เหมือนโอรสก็ไม่ปาน เนื่องจากเป็นม้าคู่บุญ แสนรู้ แข็งแรง ปราดเปรียว และฝีเท้าจัด พระองค์เคยใช้เป็นราชพาหนะ ยามออกศึกสงคราม รักษาบ้านเมืองให้รอดปลอดภัยตลอดมา อะไรนะ ไม่ยอมดื่มน้ำ อาบน้ำเลยหรือ พระเจ้าค่ะ ไปตามราชบัณฑิตมาสิ ท่านบัณฑิต ท่านจงไปตรวจดูสิว่า มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับม้าของเราบ้าง พระเจ้าค่ะ เมื่อราชบัณฑิตมาตรวจดูแล้วอย่างละเอียดถี่ถ้วน ม้านี้ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่อย่างใด อาจมีเหตุบางอย่าง ที่เป็นเรื่องของความกินแขนงแข็งใจเกิดขึ้น เพราะม้ามงคลนี้เฉลียวฉลาดเยี่ยงคน เมื่อเจ้ามาถึงที่ท่าน้ำ มีใครอยู่ที่ท่าน้ำก่อนไหม มีครับ มีคนนำม้าตัวหนึ่งมาอาบน้ำ บัณฑิตซักไซ้ไล่เลียงคนเลี้ยงม้าอย่างถี่ถ้วน จนได้ความว่า ม้าอาชานยะตัวนี้ เป็นม้าถือตัว เมื่อเห็นคนนำม้าไม่มีสกุลมาอาบน้ำ ดื่มน้ำ จึงไม่ยอมลงไปที่ท่านั้นอีก จะอธิบายสาเหตุเรื่องนี้ให้คนเลี้ยงม้าตรงๆคงไม่เข้าใจ มีแต่จะมากเรื่องไปเปล่าๆ นี่แน่ ท่านผู้เลี้ยงม้า ท่านจงนำม้าอัศวราชไปอาบน้ำและดื่มน้ำที่ท่าอื่นๆดูบ้าง ดูแต่คนที่บริโภคข้าวประหยัด ที่เขาปรุงด้วยเนยใส น้ำผึ้ง น้ำอ้อยบ่อยๆเข้า เขายังรู้จักเบื่อได้ ม้าตัวนี้ดื่มน้ำที่ท่านี้บ่อยๆ นานวันเข้ามันก็คงจะเบื่อเช่นเดียวกัน คนเลี้ยงม้าได้ฟังคำบอกของบัณฑิตแล้วทำตามนำม้ามงคลไปดื่มน้ำและอาบน้ำในท่าอื่น ม้ามงคลก็ยินยอมแต่โดยดี ราชบัณฑิตจึงกลับมาทูลลาพระราชาให้ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด พระเจ้าพรหมทัตทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง บังเกิดความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ทรงสรรเสริญราชบัณฑิตที่สามารถยังรู้ แม้กระทั่งอัธยาศัยของสัตว์เดียรัจฉาน จึงพระราชทานเกียรติยศและรางวัลให้เป็นการตอบแทน ข้อคิดจากนิทานชาดก เป็นธรรมดาว่า บุคคลฝึกจิตใจให้สะอาดมีความรู้ความสามารถสูงขึ้นเพียงไร มักมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติคือ ไม่อยากคุกคีกับผู้ที่ไร้คุณธรรม ยกเว้นแต่มีผู้จิตกรุณาต้องการช่วยเหลือ ดังนั้นบุคคลใดก็ตาม ที่มีครูอาจารย์ดีมาเคี่ยวเข็นว่ากล่าวตักเตือน ต้องถือว่า ท่านลดตัวลงมาใกล้ชิด มาช่วยเหลือ ส่วนสมควรรับปฏิบัติตามโอวาทและกราบขอบคุณโดยความเคารพ
นักแสดงโดย พระเจ้าพรหมทัต ท่านบัณฑิต ม้าอาชาไนยมงคล และประชาชน